ตอนนี้ได้เวลาไประยองแล้วนะครับมหกรรมเล่าขานตำนานเมืองระยองผู้จัดเขาบอกว่านัดเราบ่าย 2ซึ่งตอนนี้ก็ อีก10 นาทีบ่าย 2นะ <laughs> ก็ไปเสี่ยงเอาข้างหน้ากะเวลาสัก2 ชั่วโมงเนี่ยไม่ทันให้มันรู้ไปโอ้ โห
กัปตันดอน
ติดตั้งแต่สะพานแล้วนะ
วันนี้วันอาทิตย์
มหกรรมยานยนต์ติดหน้าบิ๊กซีไม่พอไปติดสะพานอีกยาวเลยยาวเลย นี่ครับรถติดสะสมครับผมรายงานสภาพจรา รายงานสภาพ
จอละจ้า
ฮะ
จอละจ้า
<laughs> รายงานสภาพจราจรครับผมโอ้โหเกต โอ้
หนูบอกแล้ว
โอ้เฮ้ย ลักษณะนี้อุบัติเหตุหรือเปล่าการจราจร
จบแล้วจ้ะ
ติดขัดมากครับผมแต่ว่าที่นู่นก็ติดนะทางนู้นแจ้งมาแล้วว่ารถติดมาก ไม่ใช่แค่7 อำเภออย่างเดียวนะทุกตำบล
บ่เป็นหยังดอกน้องไอ้เข้าใจดี
ตอนนี้ได้เวลาไประยองแล้วนะครับบ่ายนี้ ไม่ใช่บ่ายหรอกงานเย็น เย็นนี้เรามีงานกันที่ จังหวัดระยองเป็นงานสมเด็จพระเทพแหละจริงๆแล้วเมื่อก่อนมันเป็นงาน ถนนยมจินดาอะไรเงี้ยเล่าขาน มหกรรมเล่าขานตำนานเมืองระยองอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวนี้คุณไปดูใน ใบจัดงานเขาปรากฏว่าเขาเปลี่ยนชื่องานแล้วแล้วก็เปลี่ยนสถานที่ด้วยนะครับเป็นคนละอยู่ที่เดิมนั่นแหละแต่ว่าเป็นคนละจุดกันเห็นผู้จัดเขาบอกว่านัดเราบ่าย 2นัดเราบ่าย 2ที่จุดรวมพลซึ่งตอนนี้ก็ อีก10 นาทีบ่าย 2นะครับ <laughs> แต่เขาเลื่อนเวลานะครับจริงนัดบ่าย 3ก็ได้เพราะว่า เวลาที่ทุกคนนัดกันไว้ที่จุดรวมพลก็คือบ่าย 3:30นะครับแล้วก็เวลาเดินขบวนมัน 4:30อย่างเงี้ยโอ้โหนัดเราไปตั้งแต่บ่าย 2ให้เราไปทำอะไรแถวนั้นนะ ไปตะเล็ดเตะอยู่ก็ไม่ได้นะครับก็ไปเสี่ยงเอาข้างหน้านะกะเวลาสัก2 ชั่วโมงเนี่ยไม่ทันให้มันรู้ไปเพราะว่า GPS จับแล้วว่าเดินทางจากเนี่ยไปที่จุดนู้นนะ1 ชั่วโมง เผื่อรถติดอีก1 ชั่วโมงไปทันแน่นอน โอเคไปลุยกันเลยครับ
ไปฮะ เฮ้ยอย่าลืมรองเท้าผ้าใบนะ
หมายถึงมึงอ่ะอย่าลืม
<laughs> แล้วเธอของกูเหรอ
แต่มึงคนเดียว
ตลกว่ะ เอ้ย ไม่ให้ตากไว้ไว้มันเหม็น เหลือแต่เราคนเดียวเด้อ เก็บ รถติด
โอ้ โห
กัปตันดอน
ติดตั้งแต่สะพานแล้วนะ
โอ้ วันนี้วันอาทิตย์
โอ้โห มหกรรมยานยนต์หน้าโรงเรียนครับทุกคน ดูดิจะติดไปถึงไหน กูว่านู้นแหละ สี่แยกไอ้สามแยก ห้วยปรับเมืองทองอ่ะ โอ้โหหนึบเลยมันมีปัญหาตรงเดียวตรงสะพานน่ะสะพานมันเป็นหลุมมันรถทุกคันก็ต้องหยอดหมด แล้วก็เจอวันที่ ผู้คนเขาไปบิ๊กซี ติดหน้าบิ๊กซีไม่พอไปติดสะพานอีกมันก็เลยสะสมกันไปใหญ่ ยาวเลยยาวเลย โอ้
ยัง
ยังไม่สุดครับ ไปได้อีกครับ
หนูว่าตั้งแต่สี่แยกอ่ะ
โอ้ดูดิ โคตรโหด แม่เจ้า
อะไรกันครับนี่
นี่ตรงนี้จะติดหนัก เวลาเราผ่านมาทีไรเราก็จะติดตรงนี้ตลอดแล้วก็หน้าโรงเรียนเนี่ย หน้าแมคโครกับหน้าโรงเรียนเนี่ย
อืม
จุด finale เลย นี่ครับรถติดสะสมครับผมรายงานสภาพจรา
อืม
จอละจ้า
รายงานสภาพ ฮะ
จอละจ้า
<laughs> รายงานสภาพจราจรครับผมจากถนนหน้าโรงเรียนบ้านว่าโอ้โหเกต โอ้
หนูบอกแล้
โอ้เฮ้ยไปทางเลี่ยงเว้ย
ว โอ้
เดี๋ยวไปทางเลี่ยง
ซูมเห็นมั้
โอ้ดูแล้วดูหน้า
คุณอ่ะ
โอ้ ทางที่เราจะไปก็ติดนะนี่เลี่ยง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 ได้เลี่ยง แหม
เออ
ไง โอ้โหแล้วติดหน้าโลตัสด้วย ลักษณะนี้อุบัติเหตุหรือเปล่า ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตอนนี้
ไฟ ไฟวิบวับวิบวับ
การจราอะไรนะ
จอละจ้า
การจราจร
จอดแล้วจ้ะ
ติดขัดมากครับผม การจราจรติดขัดมากเราจะเป็นที่ต้องไปทางอื่นนะครับ แอบเลี่ยงออกครับผม
เฮ้ยขโมยอะไรเนี่ยโอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ เขาผิดใช่ไหมครู
เปล่าคุณครูไปโดนนี่เดี๋ยว
อืม
กินเล่นมา
นะฮะเดินทางกี่ชั่วโมงแก้ม
ชั่วโมงหนึ่ง
1 ชั่วโมงแต่ว่าที่นู่นก็ติดนะ ทางนู้นแจ้งมาแล้วว่ารถติดมากเพราะว่าก็มีขบวนมีรถที่เขาไปส่งของที่จะเดินขบวนกันนี่แหละ7 อำเภอ ไม่ใช่แค่7 อำเภออย่างเดียวนะทุกตำบล <laughs> ทุกตำบลนะไปลงที่นู่นหมดเลยนะครับตำบลละประมาณ 40-50 คน นะตัวแทนเดินขบวนนะครับ วันนี้ของเราจะเป็นตัวแทนอำเภอวังจันทร์นะครับนี่เราไม่ใช่คนปลวกแดงแล้ววันนี้ <laughs> นะอำเภอวังจันทร์จ้างเราไปนำขบวนให้นะครับเราก็จะทำเต็มที่สมกับที่ท่านไว้วางใจเรียกใช้ทีมงานแตรวงของเราแล้วเราก็จะเจอแม่ยกนางรำที่ วงพงตะเอี่ยม เพราะว่าเราอยู่ใกล้ขบวนของอบตพงตะเอี่ยมกับอบตวังจันทร์ เดี๋ยวไปดูกันนะครับจะเป็นไงลุยชิว เนี่ย
เนี่ยรถไม่ติดแสดงว่า
มาผิดกัน
ไม่ผิดหรอกมาถูกวันแล้วแหละแต่ว่า มันยังไม่ใช่เวลาที่เขาเดินขบวน
อ่ะจริงๆมันต้องเย็นๆเนาะคุณเนาะ
ใช่ ก็บอกว่าตามตารางแล้วก็เดิน ขบวน 4:30 แต่เขาก็กลัวเขาอยากให้เราไป standby บ่าย 2ไง ดูสิจะมีคนมาเร็วกว่าเรา ดูเขาดูก็แต่งชุดน่าจะร้อนกว่าเราเยอะ
<laughs>
สุดทันคู่
จริงๆเขาให้ครูหาโจกระเบนมาใส่เลย
คุณชื่อ แต่ไม่เคยเห็น
โอ้นั่นไงเขาอยู่ข้างใน
พลังให้ยังอ่ะ
มี ไป เห็นบอ
อ๋อเขาจะให้รถคันนี้ออกแล้วเขาก็จะได้เข้า
อืม
เหมือนฝั่งนี้นะครับ
มีเปิดกระจกนี้ให้ด้วยน่ารักจัง
ไม่เข้าด้วยโอ้ย เข้าผมเข้านะ ไอ้ลุง
โอ้ยลุง
ไอ้ลุง
อันนี้ ผมเขาเป็นยังไง ให้ทายว่าเสื้อบอลเขาเป็นเลข8หรือว่าตัว S ขอบคุณ ขอบคุณทุกคน คุยได้แหละ
ฮะ
ถามว่าเสื้อเขาเป็นเลข8หรือตัว S
ตัวเอส
หัว ครูครับมันคืออะไรคะ
ถ้าเป็นเบอร์ก็เบอร์8เลยครับ ถ้าเป็นอักษรก็น่าจะอักษร8
เอา
ขอบคุณครับ
ครูเราลองเปิดกระจกแล้วทำแบบเขาสิ
อืมก็ใส่โจกระเบน
จะแต่งตัวแบบนี้
ไม่ไหวอะ
โอ้ยไปตะหอนเลย
ให้เขามาโอ้ย มากันเยอะแล้ว
ฮะเสร็จยัง
มาเป็นอย่างดอกน้อง
อุ้ย
ตกมันขี้นกเลยขอโทษแก บ่เป็นอย่างดอกน้องไอ้เข้าใจดี
เนี่ยเอาเก็บอย่างเลย
งานสีม่วงนะทุกคนงานนี้งานสีม่วงนะ
อืมมันมีเสื้อม่วงพอดี
แต่คนนู้นไม่มีเสื้อม่วงแต่เขาก็
คุมทีม
ยังมีหมวกม่วง
ครูมองยังไงมันสีม่วงนั้น
เออ
หมวกม่วง
น้ำเงินนะคะ
น้ำเงินครู
อ้าว อ้าวไม่เชื่อไม่เชื่อ
เฉีย
ใช่ไหม
ใช่ครูดู เฮ้ยหนูตกใจเลย ใช่
อ๋อมันแว่นตามันมาเพี้ยน
ม่วงเลย
เออว่ะ เดี๋ยวแก้มเจ็ดไม่เชื่อแก้มเจ็ด
โอ้เขากลับไปแล้วล่ะ
ยิ้มยิ้ม
เออม่วงจริง
เห็นปะ
แว่นตาเพี้ยนนะคะทุกคน
อ๋อแสดงว่าพวกที่ใส่เสื้อผิดที่โดนปรับกันเมื่อเช้านี้ก็เพราะนี่แหละตาเพี้ยนสีเนี่ย
ตาบอดสี
ไอพวกตาเพี้ยนสี
อุ้ยเป็นตา โอ้ยมีฤาษีกับนางยักษ์กับ นางใส่เสื้อสีม่วงใหญ่
คือจริงๆเราเข้ามาเนี่ยเราไม่รู้นะจะไปไหน
อืม
ที่จอดรถเราก็ไม่รู้
ๆวนๆไปก่อน เผื่อมีคนใจดี
เหมือน
มีดำดูดด้วยนะดำดูด
โอ้ยคิดถึงตอนวงลูกทุ่งเลยอะ
นะ
เนาะ
รวมตัวถ่ายรูปอย่างนี้
ที่มานั่งนั่งร้อนๆแล้วก็นั่งแบบขมวดคิ้วกันอะ
อ่อมๆอะ
เออนั่งขมวดคิ้วหลังเวทีมีเสื่อหนึ่งอันนั้นเป็นผ้าเลยนะจำไม่ได้ ผ้าใบ นั่งปูผ้าใบกัน ตลกอะ แล้วก็ใส่เอี้ยม กับเสื้อลายสก๊อต
ปากซีดๆหน้าดำๆแต่ละคน
<laughs> มัดจุกด้วย
เด็ก
สวัสดีครับ มองรถห้องอันใหญ่เลย
ปัญหาคือผมก็ไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวาดี
ที่เขามองอ่ะเพราะว่าเราอ่ะเข้ามาผิด
ผิดงาน
เออเขาไม่ได้ให้เข้าเขาไม่ได้ให้ขับเข้ามา
กองยา โอ้
มองบ่เห็น
ฟ้าแดดเป็นแต่หอน
แวว
วัดใจกันไปเลยว่าไปทางไหนกันแน่
ในสายตา
กูเข้ามาทำไมวะ ฉันมาทำอะไรที่นี
หาที่จอดไงคะ
่
โอ้
อืม
ครูว่าจะไปจอดสวนสีเมืองไงแต่ว่าจะหาที่จอดให้ลงของเฉย
เอานึกว่าเด็กนักเรียนเหอะจริงๆ
เขาตัวเล็กลูก
<laughs> จริงๆนึกว่าแบบเด็กนักเรียนอะ อึ๊บนี่ถ้ามีหมวกกระปอกแขนเธอมีบอ เธอ หมวกกระปอกแขนอะเธอมีบอ
เขามี
เธอบ่มีดอกเธอ สิยืมแล้วคนอื่น
มีปลอกแขน
อืม
เราจะขโมยปลอก
3 2 1
เจไม่ถึง
สวัสดีค่ะ
เราจะได้แห่กี่โมงวะ
น่าจะ ไม่รู้อะ
เดี๋ยว คุณแม่น้องเล่นเฟซไหมครับ
หวาน สลับยางได้ไหมอะอยากได้ยางนั้นอะ
น้องเล่นเฟซไหม
ใช่ไหม
ไม่อยากแกะ
ไม่มี
โอเคงั้นโอเค
แกฟ้อนด้วย ฟ้อน
ฮะ
ฟ้อน
ฟ้อนไม่เป็น
ลงไป
ละหารไล่
ม่วงสุดๆเราอะ ใส่น้อง ลงแล้วเด้อ เอา ไอ้หอนเนี่ย
มาก้าวมายืนตรงนี้ ปอมาแล้ว หลบรถหน่อยด้วย เข้าไป ตอนนี้เจอแล้วนะครับทุกคนอำเภอวังจันทร์เรามาเล่นให้อำเภอวังจันทร์นะครับ มีหลายอำเภอมากตอนนี้ ซอกแซกอยู่ตามซอกตามมุมของวิทยาลัยเทคนิคระยองนะครับที่นี่วิทยาลัยเทคนิคระยอง ของ ประถมอินดี้ครับ สวัสดีครับ
ช่วยผู้ใหญ่ที่หางานไปงานวัดมาบข่าค่ะ
อ๋อครับผม
สวัสดีครับคุณครูก่อนเดี๋ยว อาจารย์ที่วัดก็บอกว่าได้แห่ประมาณ7 โมง มาพักค่ำ
ทำไมนิ้วคิ้วจังอ่ะ
ไม่แห่ที่วัดเลย
ไม่พูดหักค่าตัว
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่
ดา
ที่เราดูตารางเมื่อกี้ป่ะวันที่3ใช่ไหม อ๋อ มาบขามาบขา
สวัสดีครับ 5 6 17โอ้ก็เยอะอยู่เนี่ย
เท่าไหร่
17 คนครับ ขาดพี่แอม ขาดปีเตอร์ เท่าไหร่18 19แป๊บนึงครับผม
เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่
ดา
งาน
อยู่ในใจครับบอกไป เราอยู่ที่ไหนดา เดี๋ยวปั้นเด็กลูกศิษย์อยู่ผม
ครูพูดถึงไหนเมื่อกี้นะ ไม่รู้ อ๋อตอนนี้กำลังตั้งขบวนกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวพวกเราหลบแดดกันก่อนแดดร้อนเวลาที่เราจะเดินจริงก็ประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งตามกำหนดการนะครับอีกเป็นชั่วโมงเลยแต่ก็แอบสงสารคนที่เขาตั้งขบวนแล้ว <laughs> แต่ถ้าเขาเรียกเราไปตั้งขบวนเมื่อไหร่เราก็ว้าวุ่นเหมือนกันนะ เพราะว่ามันนานนะครับไปยืนตากแดดไปยืนเข้าแถวอะไร ตอนนี้ก็พยายามดื้อๆมึนๆอยู่แอบหลบๆไปนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงานแห่ อะไรวะ แห่นี่แห่งานมหกรรม
ตำนานเล่าขาน เมืองระยอง
โอ้ยเย้ ตำนานเล่าขานเมืองระยองนะครับซึ่งปีนี้ไม่ได้จัดที่ถนนยมจินดานะมาจัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมโอเคติดตามครับ
วอร์มครับวอร์ม ชุดไหนชุดไหน
ชุด สีปลาฮะ
อยู่ตรงนู้นแหละ
ปากคนส้วมขึ้นยังไงอะ